ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ sale ตั้มนะครับผม วันนี้ sale ตั้มพามาดูครับผม Toyota vios เครื่อง 1.5 ตัวรองท็อปนะครับผม รถยนต์ปี 2017 นะครับผม ราคาผมเปิดจำหน่ายอยู่ที่ 339,000 บาทนะครับผมคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าสนใจสามารถเข้ามาดูรถยนต์ได้นะครับผม เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าจากอาคเนย์แคปปิตอลนะครับผมคุณลูกค้า ถ้าสนใจยังไงเข้ามาสอบถามได้นะครับผมเรามีทั้งเงินสด ทั้งจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 130,000นะครับ vios ตัวรองท็อปนะครับผมคุณลูกค้าตัวนี้ครับผม สนใจยังไงเข้ามาสอบถาม sale ตั้มได้เลยนะครับผมกับ Toyota vios ปี 2017 นะครับ กับราคา 339,000 บาท ลูกค้าซื้อสดรวม VAT เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถซื้อในราคา 339,000 บาทได้เลยครับผม รถยนต์มีประวัติการเคลมประวัติซ่อมบำรุงให้ดูตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทเราเองนะครับอาคเนย์แคปปิตอลครับผม ตัวนี้ตัวรองท็อปนะครับ มองหารถไว้ใช้งานอยู่ครับผมกับสภาพสวยๆครับผม อยากแนะนำเลย Toyota vios ครับผม จัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง 84 งวดเลยครับผมคุณลูกค้าสำหรับวันนี้ sale ตั้มขออนุญาตลาก่อนนะครับ วันอื่นผมมาไลฟ์คันสวยๆให้ดูสักคันนะครับผม ฝากด้วยนะครับผม Toyota vios ปี 2017 ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ